เครื่องมือชุดแรกที่รปภ.หรือว่าพี่ยามของเราจะต้องมีนะครับ
ครับ
คือมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมืออยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณต้องใช้ทั้งวันคืออินเทอร์เน็ตนั่นเอง
นี่เลยสำคัญมาก
นะฮะช่วงนี้ก็ฮิตมากเลยนะครับซิมเทพ10
ฮะ
เมกโอ้โห
10 เมกะบิตแบบ unlimited
ใช่
แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลย1ปี แต่ว่าจ่ายเป็นเดือนๆเติมไปก็ได้
ฮะ ใช่
นะฮะ
รายเดือนนี้ค่าใช้จ่ายสม่ำเสมอแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับประมาณ 200 บาทนะครับบวกภาษีนิดหน่อยนะฮะเสร็จแล้วคุณก็จะได้เน็ต10
ครับ ครับผม 200บาท
เมกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยซิมเทพแบบนี้เนี่ยเขาไปเริ่มต้นกันที่ประมาณ4 เมกใช่ไหมฮะ
4 เมก4เมกเนี่ยประมาณ150
4 เมกก็มีสมัยก่อนเนี่ย2 เมก1 เมกก็มีให้เลือกนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยปีที่ผ่านมาช่วงปลายปีที่ผ่านมากำลังฮิตเลยตัวนี้10
2เมก1 เมก ครับ
เมก10 เมกนี่เป็นความเร็วกำลังดี
คือ10เมกเนี่ยก็ดูพวก YouTube ได้สบาย
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
จะดูหนังฟังเพลง
โหยิ่งฟังเพลงยิ่งง่ายเลยฟังเพลงนี่เบาเลยนะ
เรียกว่า โอ้โหเบาหวิวเลย
เบาหวิวเลยนะฮะ
นะฮะแล้วมันเหมาะกับคนที่ต้องใช้เน็ตทั้งวันแบบนี้
นี่เลยฮะ
นะฮะ
ครับผม
ก็ใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับเป็นเครื่องมือตัวแรกคือคุณต้องมีเน็ตก่อนนะ
ฮะ
ต่อมาครับพาไปแนะนำ Zello นี่แหละครับที่หลายๆท่านใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่แท็กซี่หรือว่าพี่รปภ.หลายๆที่นะครับ
Zello นี่เลย ครับ ครับ
เป็นแอปที่เป็นเหมือนวิทยุสื่อสาร
นี่
วิทยุวอนะครับ
ครับ
คุณก็ลงแอปตัวนี้เสร็จแล้วคุณก็ไปจอยครับมันจะมีกลุ่มอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือคุณจะสร้างกลุ่มขึ้นมาเอง
แล้วแต่ชอบ สร้างกลุ่มใหม่ก็ได้
ในหมู่บ้านคุณนะครับสร้างกลุ่มขึ้นมาเองเอาไว้สื่อสารกับลูกบ้านชวนลูกบ้านมาอยู่ด้วยก็ได้นะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นวิธีการที่ดีแบบมีแจ้งข่าวแจ้งอะไรกัน
<chuckles> ถูกต้องครับอันนี้ดีมากเป็นเครื่องมือที่ดีเลย
นะฮะ
นะฮะ
ดีกว่าไลน์อีกครับตัวนี้สามารถสื่อสารกันด้วยเสียงนะครับแล้วก็ส่งข้อความอะไรหากันได้นะครับบางคนอยากทราบความเคลื่อนไหวตรงส่วนไหนตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถรายงานกันสดๆได้เลย
ครับ นี่ กำลังปั่นไปอยู่ที่เกิดเหตุนะฮะแล้วรายงานกลับมาทันทีสดๆเลย
ฮะ ใช่ กับอีกอันหนึ่งครับตัวต่อมาครับตัวนี้ชื่อว่า
ครับ
Glympse ครับ
Glympse
สมมุติว่าคุณทำงานอยู่กับรปภ.ในทีมคุณเนี่ยทั้งหมด10กว่าคน
ครับ 10กว่าคนโหเยอะนะ
คุณอยากจะรู้ว่าแต่ละคนตอนนี้อยู่ตำแหน่งไหนของบ้านแล้ว
นี่สำคัญ
ของหมู่บ้านของพื้นที่
ครับ
นะฮะคุณสามารถใช้แอปตัวนี้ครับมันเป็นแอปแชร์ location
นี่
นะฮะก็มาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะฮะ add กันให้ครบในกลุ่มเสร็จแล้ว
ครับ
ก็แชร์ตำแหน่งกันคราวนี้ไม่ต้องวอถามกันแล้วครับไม่ต้องใช้
ฮะ
Zello ถามกันว่าอยู่ตรงไหน มองเห็นเลยว่าคนไหนอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วมันทำให้การสั่งงานง่ายสมมุติว่ามีความช่วยเหลืออะไรสักบางอย่าง
ครับ ครับ
ต้องการเกิดขึ้นท้ายหมู่บ้านเราสามารถดูได้เลยตอนนี้ใครตรวจตาอยู่ซอยไหน
อยู่ใกล้สุด
เอาคนใกล้สุดไปเลย
วอไปหาคนนั้น
โอ้โหมันจะทันท่วงทีมากๆใช่นะฮะซึ่ง
หรือ Zello ไปหาคนนั้น <chuckles> นะฮะ ครับผม
อันเนี้ยจะช่วยได้มากเลยผมว่ามันเป็นแอปที่แบบว่าก็ไม่ได้กินพลังงานเครื่องมากนะ
ใช่ฮะ
ใช้เน็ตนิดเดียวแชร์ location ของตัวเองมันจะส่งเป็นทุกๆนาทีครับยิงออกไปยิงออกไป
เล็กๆน้อยๆ เล็กๆนะฮะกิน Data ไม่เยอะครับน้อยมาก
คุณผู้ชมทั่วไปก็ใช้แอปตัวนี้ได้ใช้กับครอบครัวของตัวเอง
ใช่ครับ หรือว่าบางทีแบบเป็นหมู่คณะ
ไปเที่ยวเมืองนอก
ไปที่เมืองนอกนี่จะได้รู้กันเฮ้ยใครหาย
<laughs> ใช่ผมเห็นเยอะแล้วหลายกลุ่มทัวร์
ครับ
ไปเที่ยวห้างเงี้ยไปช้อปปิ้งอยู่ในแหล่งช้อปปิ้งอ่ะแล้วยืนรอกันอ่ะ
ฮะ เที่ยวห้างเออ ครับ
คนนี้อยู่ไหนแล้วโทรตามกันโอ้ไม่ต้องครับอันนี้รู้เลยว่าใครซื้อของอยู่ร้านไหน
หาไม่เจอ ใครหนีออกนอกห้างไปเดินที่อื่น
เดินไปลากตัวมาได้เลย
เออนะฮะ
<laughs> นะฮะ
ครับผม
เอาตัวนี้ไปใช้กันครับขอบคุณครับ
ครับ